คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับครับ mecharashi อีกแล้วนะครับคลิปนี้ นะเรามาดูกันเน้นๆหุ่นรบตัวนี้เป็นหุ่นรบของ ไคดันนะครับอ่าไคดันเราสามารถที่จะเปิด เปิดดูหน้าหุ่นยนต์เต็มๆโดยที่เอารายละเอียดอื่นๆออกนะครับพวกตัวหนังสือเมนูต่างๆโดยใช้กดปุ่มนี้นะครับนี่ฮะกดปุ่มนี้นะ นี่ครับก็จะสามารถเข้ามาหน้านี้ได้นะกดปุ่มนี้เป็นการถ่ายบันทึกภาพนะครับเป็นการบันทึกภาพเก็บไว้นะครับ อาวุธประชิดอันนี้เป็นการ ดูเอาดูอาวุธประชิดนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นดูการจู่โจมนี่นะครับ นี่นี่นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น เป็นวิดีโอของการโจมตีของ ไคดันนะครับ อ่าก็ นี่อันนี้นะครับ อ่ามีสองแบบมีสองแบบนะครับแบบหนึ่งกับแบบสอง นี่ ไอ้สามารถหยุดได้นะเหรอ นะสามารถที่จะหยุดได้นะ เนี่ย pose action ได้นะครับเออ action ได้นะครับ ท่าทางเนี่ยฮะ แล้วก็ อาจจะพากลับไปนะครับกลับไปดูที่เราของไคดันส่วน เมนูนี้คืออะไรเอ่ยเมนูนี้ กับอันนี้คืออะไรเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้ากดปุ่ม A คือรหัสการทาสีนะฮะยกเลิก อันกลางก็คือคำเตือนนี่ คำเตือนการใช้กล้องยืนยัน ไม่อนุญาตไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอานะฮะนี่ก็แตะเพื่อไกด์ให้ชมเพื่อนๆดูนะ แล้วก็มาดูในเรื่องการทาสีนะครับทาสีตัว mecha อันนี้ให้สีอาวุธนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการใส่ตราสัญลักษณ์นะครับ ใส่ตราสัญลักษณ์ก็เลือกดูนะครับว่าจะเอาตราสัญลักษณ์อะไรนะฮะตรามีสองแบบนะฮะนี่แบบศูนย์หนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยอาณาจักรโอเวตเนี่ยฮะตราบริษัทคามาดะเนี่ยแล้วก็ศูนย์สองก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะการเลือกตราเนี่ยตราปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยตราผู้ล่านะฮะ ตราบุตรแห่งเท่าทาน นะก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะครับตราก็จะถูกติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ติดอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรานี้นะครับ นี่นะฮะ อ่ะโอเค ยกเลิกแล้วเอาแอดจะพาไปที่ ไปที่หน้าเมนูนะเมนูนี้จะเป็นหุ่นรบของ ของดานะนะครับของดานะทีนี้คลิปที่แล้วเนี่ยแอดติดไว้ว่าเมื่อเตรียม การ์ดที่ใช้ในการเปิดกาชาไว้สิบใบแล้วการ์ดจะลองพาไปแอดจะลองพาไปดูว่า ถ้าเราจะไปเปิดกาชานี่ครับรับสมัครกันเลยนี่ นะ ทีนี้เราจะมีสิบใบแล้วพอแอดจากคลิปที่แล้วเนี่ยแอดไปซื้อเพิ่มอีกสามฮะเป็นสิบของเดิมอยู่เจ็ด ทีนี้แอดจะไปเปิดอะไรเอ่ยมือใหม่ รีซิตผลลัพธ์การสรรหาไม่จำกัด จะเอามือใหม่ดีจะเอาวานคิรี่หรือจะเอา หมัดพิฆาต เอ้ยอันนี้เข้าท่าฮะ อันนี้สำหรับมือใหม่ แค่สิบ สิบครั้งเนี่ยนะครับ จะได้ระดับ S หนึ่งตัวละครเอาเลยแอดเอาอันนี้เลยดีกว่าสำหรับมือใหม่ อ้าวมีรับสมัครล่วงหน้าอีก นี่หมายความว่าไงอ่ะ ปั๊บ เฮ้ยมีรับสมัครล่วงหน้าโอ้โหมาแล้ว
Lieutenant Kaylin Evans at your service.
ปั๊บ ลองดูนะครับ
It's a pleasure to meet you.
แต่พอการรับสมัครล่วงหน้านี่หมายความว่าไงอ่ะ ระดับ B
Yo, fresh meat.
S มา แล้ว
I assume my reputation precedes me, huh?
ได้ฟรีด้ามานะครับพลจู่โจมเอาแล้วครับ
Stay put. Lieutenant Kaylin Evans at your Hey, new face.
มา แล้วมาแล้ว มี S มาหนึ่งจริงๆอย่างเขาว่าแต่จะได้เลยไหมเนี่ย
Specialist John Brewster. Assault Specialist John.
เฮ้ยจอห์นบรูสเตอร์นี่มาเยอะจังเลย
You
เอาแล้วครับได้ระดับ S มาหนึ่งฮะได้ระดับ A มาอีกหนึ่งนะสีม่วงนี่ระดับ A เอาละครับยืนยันผลลัพธ์ ยืนยันเลย นี่นะฮะ ได้รับมาแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมเป็นแค่สองหรือสี่อ่ะ คลิกเพื่อดำเนินการต่อ เอาแล้วกัน เฮ้ยแล้วได้ครั้งเดียวหายไปเลยนะครับนี่หายไปแล้วนะครับนี่ฮะ หายไปแล้วเห็นไหม ทำได้ครั้งเดียวหมดไปแล้วด้วย เอาละลองไปดูซิว่าเรามีพลขับมาเพิ่มไหมอ่ะ เฮ้ยเรามีพลขับระดับ S นี่ไงได้มาแล้วฟรีด้านี่นะครับนี่ฟรีด้าได้มาแล้วนี่นิวนะครับได้วินสตันมานะ นี่นิวนะครับนี่ได้ ม็อบบี้ม็อบมี่นิว แล้วก็นิวไม่ได้สี่คนนะครับนิวคือสี่คนนี่คนหนึ่ง อ่าได้ไทโอโซนมานะครับโอ้โหหน้าตา หน้าตาดุดุดันนะครับดุดัน ก็ส่วนได้จอห์นบลูสเตอร์มาเนี่ยได้จอห์นบลูสเตอร์ซ้ำมาก็จะมาพัฒนาตรงนี้เลยนะครับนี่ตัวละครซ้ำ ก็ลองไปพัฒนาดูนะครับมีอีกสองนะยืนยันเลยพัฒนาไปให้หมด ปั๊บมาอีกแล้ว นะฮะ นะได้สองแล้วอีกหนึ่งปั๊บ มาแล้ว นี่ ได้สามแล้วนะครับเหลืออีกสองส่วนนะครับเหลืออีกสองส่วนโอเค อันนี้ก็คือจอห์นบลูนะฮะ จอห์นบลูสเตอร์ นะพัฒนามาแล้ว ส่วนตัวละครอื่นยังไม่มีแต่แอดจะดูว่าฟรีด้าเนี่ยเราสามารถโอ้อัพไปได้ ไอเทมหมด นี่ฮะไอเทมในการอัพเลเวลหมดเลย เอาจบการรอนะครับต้องรอ นะภารกิจพิเศษขึ้นเกาะ Day ทู มาแล้วนะครับอะไรเอ่ย รับสมัครยี่สิบครั้งในช่วงกิจกรรมอ้าวได้แล้วได้รับตัวนี้รางวัลนี้มาชิ้นหนึ่ง นี่ฮะได้รับรางวัลมาชิ้นหนึ่งโอเคอยู่ ทีนี้มันมีอีกอันนึงคือการขนส่งทางทะเลนี่นะครับ การขนส่งทางทะเลเนี่ย นะมันมีผลกับรางวัลด้วยตรงนี้หมายความว่าไง ข้อเสนอพิเศษสำหรับผู้บุกเบิกขนส่งทางทะเล ขนส่งทางทะเลเนี่ยเราใช้ อันนี้นะครับใช้อันนี้เปิดกาชานะครับนี่นี่นี่เปิดกาชาตั๋วนี้เลยเรามีสามสิบหกใบนะครับ เออมีมือใหม่ด้วยนะมีมือใหม่แล้วก็มีอันนี้ พลังการยิง อันนี้คืออะไรคืออาวุธหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธนะครับ อันนี้รายละเอียดตู้กาชา นี่ฮะจู่โจมบทขยี้ อันนี้เป็นนักรบทางทะเล นักรบทะเลทราย เอาละฮะเอามือใหม่ไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราดูแล้วยังมีน้อย ระดับ S เขี้ยวแห่งพลบค่ำน่าจะเป็นการสุ่มกาชานะเนี่ยลองไอ้เปิดไอ้ตัวสุ่มตัวหุ่นรบนะครับลองดูนะ เอาสิบ สิบใบก่อนเลย ปั๊บ เอาละครับ กดรหัสแล้ว ปั๊บแตะที่กล่องเลยนะครับมาแล้ววางพลึบได้หุ่นรบอะไรมาเอ่ย ได้รถรันเนอร์มานะฮะได้รถรันเนอร์มาอีก อุปกรณ์พวกนี้จะได้เป็นชิ้นส่วนนะครับได้เป็นชิ้นส่วนนะ ข้ามทั้งหมดเลยปั๊บ นี่ อ้าวอันนี้ได้อะไรมาด้วยได้อาวุธมาด้วยเหรอ เอ้า ชิ้นส่วนครับชิ้นส่วนมี นี่ฮะชิ้นส่วนมาเต็มเลย ผลการจัดซื้อและชิ้นส่วนมาของหลายรายการเลยนะนี่ของอาราช ทิทาลิกออริจินรถรันเนอร์รถรันเนอร์รถรันเนอร์ได้มาสี่ชิ้นนะครับ พอเรียกว่าประกอบแล้วได้หุ่นรบยกยกทั้งตัวเลยเต็มตัวเลยส่วนอื่นเนี่ยอย่างละหนึ่งละหนึ่งนะครับชิ้นละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ เป็น การเปิดกาชาในตู้มือใหม่นะครับทีนี้แอดจะลองเปิดไปตู้ที่มันเหลือสุดท้ายเนี่ย เฮ้ยตั้งค่านี่มันมียังไงอะ รับ mecha เกรด A B เต็มทันทีนี่ เกรด A หรือเกรด B นะครับ และไอ้ฟอนต์ไอ้เหลือเจ็ดวันนี่นี่คืออะไรเอ่ย เอส พี รายละเอียดตู้กาชาครับกดเข้าไปดูได้นะครับในรายละเอียดตู้กาชาเนี่ย แอดขอลองกันตู้นี้ก็แล้วกันนะครับ เพิ่ม เพิ่มคุณภาพตรงนี้นะครับอ่า ห้าจุดห้า เนี่ยเนี่ยเพิ่มตรงนี้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแอดเอานี้ก่อน ฮะ เอาสิบนะครับสิบเลยนี่ ปึ๊บแตะเลย เอาละครับแตะที่ตู้กลางนะครับแตะที่ตู้กลาง แตะปั๊บเปิดแล้วเปิดตู้เพลออกมาแล้วได้เลยเอ่ยได้อาร์เคอร์นะครับคุณลบอาร์เคอร์เอ้ยดูท่าทางมันกลมมนดีอะมันไม่เป็นเหลี่ยมอะ นี่ดูท่าจะอึดถึกใช้ได้อยู่นะ เอาละครับ แอดก็จะขอข้ามทั้งหมดไปเลยนะครับ นี่ ที่เหลือได้อะไรมาบ้าง มาแล้วครับเต็มเลยเห็นไหมครับเหลืออีกสิบหกใบแอดจะลองนี่นะฮะ ไอ้ตู้ที่เหลือสิบสี่วันเนี่ยพลังการยิงคือกฎเกณฑ์เนี่ย นะฮะ อ่า แปดคูณสิบ เอ็กซ์ นี่คืออะไรเอ่ย แปดคูณสิบ เอ็กซ์ เนี่ยเพื่อรับประกัน เกรด mecha ระดับ S อันนี้ อะไรเอ่ยมี เอ็กซ์ อาร์ มาด้วยนะครับเอาละขอลองครับขอลอง เพื่อเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆดูนะครับว่าเนี่ยแต่ละตู้เป็นอย่างนี้นะครับเอาละลองเลย เอาละฮะ ตู้นี้ก็ลองเลยลองครบหมดทุกตู้เลยนะครับแตะเลยปั๊บ มาแล้ว play ออกมาได้ใครเอ่ย ได้ซีเรสนะครับซีเรสแอดก็จะ ข้ามไปนะครับ ได้ซีเรสมาข้ามไปแล้วดูซิว่าได้อะไรบ้าง กลับไปที่หน้า home ภารกิจพิเศษเฉพาะขึ้นเกาะ ได้อะไรเอ่ยอามาอีกแล้วนี่ฮะ day one นี่มาได้อีกหนึ่งรายการ นี่ฮะเอาละครับได้การ์ดสุ่มกาชาเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ day สามล่ะเอา day สามได้มาอีกหนึ่งใบเอาละครับ นี่นะฮะ ได้มาอีกหนึ่งใบแล้ว เอาแอดก็จะกลับไปที่หน้า home เหมือนเดิม ทีนี้ แอดจะลองไปดูว่า ในเมนู mecha ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะ ปรับหุ่นรบของเราได้ไหมอย่างของแกลนเนี่ย แกลนเนี่ยได้ได้ตัวนี้มาดูสิครับไปจัดเตรียมนะครับ จัดเตรียมที่ว่าแกลนเนี่ยได้ของอะไรเอ่ยแกลนเนี่ยหุ่นรบหุ่นรบของแกลนคือ ไซโคลนนะครับ ไซโคลนก็มีพลังรบค่า status ประมาณนี้นะครับ status ประมาณนี้เลยเกราะสามสิบหกน้ำหนักสามร้อยห้าสิบ มีค่า High Power สองร้อย เอช พี นะครับ สองร้อยหกค่าพลังงานอานุภาพการยิงเจ็ดสิบแปดโอ้ต่ำจังพลังงาน สองพันสาม Critical เอ่อ Critical อะไรอะ Critical Rate ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ ตำแหน่งการติดตั้งลำตัวดูตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้ โอ เอส ศูนย์ สี่ ลมกรดเนี่ย Obsidian พัฒนา mecha ประเภทกลางเนี่ยเคยเป็นแพลตฟอร์มสนับสนุนการยิงคุณผู้ชมไปอ่านเองแล้วกันนะครับแอดก็เป็นไกด์ให้แค่นี้นะครับ ทีนี้แอดจะมาดูว่านี่ฮะชิ้นส่วนเรามีเยอะแล้วนะครับเพียบเลยนี่เห็นไหมครับเพียบเลย ทีนี้เราจะมาไล่ดูว่าอันไหนเนี่ย จะทำให้หุ่นรบของ แกลนเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้น เป็นเป็นอาราสนะครับเฮ้ยถ้าเราเอาอันนี้นะนี่อันนี้มันมีเจ้าของอยู่แล้วนะถ้าเราเอาไปหมายความว่าก็ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ เจ้าของเดิมเขาไปไปดึงของเขามานะครับไม่เอานะครับแต่จะเอาไว้ที่ไม่มีไม่มีใครขับ ว่างอยู่นะฮะเป็นชิ้นส่วนที่ว่างอยู่เนี่ยรถรันเนอร์เนี่ยนะครับนี่นี่นี่ อานุภาพการยิงจะเป็นแปดสิบเก้าขึ้นเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบแปดเป็นแปดสิบเก้าขึ้นเยอะอยู่นะฮะขึ้นเยอะอยู่ เอช พี เท่าไหร่ เอช พี สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกเป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดโอเคอยู่นะ น้ำหนักเบาลงนะเหลือสามร้อยสิบ นะแล้วก็ critical rate ก็ขึ้นไปเป็นหกร้อยห้าสิบห้า ถ้าตัวอื่นล่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็ขึ้นอ่ะ สองร้อยสี่สิบหก สองร้อยหกสิบเจ็ดไอ้ตัวนี้ดีกว่า Road Runner ดีกว่าแอดขอเลือกเป็น Road Runner แล้วกัน นี่นะฮะ เลือกเอาส่วนอกเป็น Road Runner ไปแล้วนะครับทีนี้ดูแขน แขนขวานะครับแขนขวา แอดจะดูที่ไม่มีเจ้าของนะครับถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้ Road Runner ไม่สวยเลยตัวแดงนะครับไม่เอา อันนี้คืออาราดที่ใช้เดิมอยู่อันนี้มีเจ้าของแล้วไม่เอา เปลี่ยนเป็นทิทาลิกทิทาลิกก็มีแดงนะครับ เป็นฟอนคอนก็แดงนะครับ แค่นั้นเองมันยังซ้ำอยู่ใช้อาราดดีกว่านะครับ เอออาราดก็คือตัวเดิม ใช่ไหม สามร้อยเจ็ด อาราดก็คือตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมอยู่อะ อัปเกรดคุณภาพได้ลองไปดูว่าจะอัปเกรดยังไง อ๋ออัปเกรดคุณภาพ นี่ไงอัปเกรดจาก status ตรงนี้นะครับค่าฮิตสามร้อยเจ็ดเป็นสามร้อยยี่สิบห้า อานุภาพการยิงจากเก้าสิบหกเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสาม เฮ้ยเข้าท่านะเนี่ย เอช พี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเกาะห้า สี่สิบแปดเป็นห้าสิบเอ็ดก็ได้อยู่นะแต่นี้วิธีอัปเกรดจะทำยังไง อ๋อต้องเอาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมามารวมนะครับนี่ชิ้นส่วนที่ได้มาใหม่ นะฮะชิ้นส่วนของอาราดนี่แหละครับแต่มันว่างอยู่นะ ก็เอามาใช้อัพได้เลย อ่ะแอดจะลองทำดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ารับประกันเอฟเฟกต์อัปเกรดคุณภาพปั๊บ นะฮะอัพเลยยืนยัน ฟึบมาแล้วนะครับนี่ อัปเกรดแขนมาเรียบร้อยแล้ว เอาละฮะหมดแล้วนะครับชิ้นส่วนไม่มีแล้ว ก็ถอยหลังกลับไป ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆกับกับกับวิธีการ ไปเปิดกาชาเพื่อหาชิ้นส่วนแล้วก็เลือกพลขับ นะฮะหาพลขับใหม่ๆหาชิ้นส่วนใหม่ๆมาเพิ่ม นะโดยไปที่เมนู เมนูขนส่งทางทะเลนี่จะได้ชิ้นส่วนนะครับได้ชิ้นส่วนถ้ารับสมัครอันนี้จะเป็นพลขับนะครับ ก็ไปลองเลือกดูนะครับ นะก็หวังว่าจะสนุกกับ mecharashi นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ